อุ้ย อุ้ย อย่าดิ้นไวๆ อุ้ย นู่น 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 คัน โอ้โห โอ้โห โอ้ มีตัวครับ นี่ นวบ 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 นวบเลยครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับผม ใส่ไส้เดือนด้วย โอ้ย อะไรวะ ปลาดุกไง หลังนี้มันโดนนะครับ นี่ไง โดนครับผม หลังนี้นะครับ คนละฝั่งนี่ อุ้ย โดนครับผม หลังนี้ก็โดนนะครับนี่ โอ้โห รุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับปลาช่อน หลังนี้เป็นไง อุ้ย หลังนี้โดนครับผม นั่น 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 โอ้ หลังนี้โดนครับผม โอ้ ตะกี้พลาด <laughs> เดี๋ยวต้องเอาไปบนบก นี่ก็ติดมินๆ นะครับนะ ช่อนเหมือนเดิมครับ อันไง ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ ช่วงเช้าๆ หลังจากที่ฝนทิ้งช่วงไปหลายวันก็เมื่อคืนก็ได้ตกลงมาตอน 4 ทุ่มนะครับ รู้สึกว่าอากาศก็แจ่มใสขึ้นนะครับผม ก็ฝนทิ้งช่วงไปนานก็ทำให้หมายปักเบ็ดเรามันก็เหลือน้อยลงนะครับ ช่วงนี้ น้ำท่ามันก็ได้แห้งนะครับ หมายนี้เป็นหมายที่ตาปองเคยมาปักครั้งแรกเลยนะครับนี่ ที่ได้แค่ปลาดุกไปตัวเดียว ตอนนี้เขาปล่อยน้ำลงท่อไปในคลองแล้วนะครับ ก็เพื่อให้ข้าวมันฟื้นตัวนะครับ ก็วันนี้ก็ปักไว้ทั้งหมด 20 หลังโดยประมาณนะครับ ใช้เป็นเหยื่อเขียดนะครับผม ยังไงเราไปรับชมผลงานกันเมื่อค่ำคืนนะครับ ว่าผลงานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บเบ็ดตรงนี้เลย ไปครับผม เช้าๆ อากาศดีครับ ตอนค่ำๆ ครับผม 2 ทุ่มครึ่ง เรามายามเบ็ดนะครับ ตาปองก็ใส่ไว้ประมาณ 20 หลังนะครับผม เลาะถนนนี่เลยนี่ หลังแรก โอ้โห กินเขียดเหลือแต่หัวนะครับ ก็ใช้ทั้งเขียดทั้งไส้เดือนนะครับผม เพราะว่าเขียดเพิ่งไปจับมาเพิ่มนะครับนี่ ก็มาใส่เมื่อเย็นนี่ก็ เย็นมากแล้ว 6 โมงครึ่งไปแล้วนะครับ <laughs> มาใส่ไว้ โอเคครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่ออันนี้ก่อน หลังนี้เหยื่อหมดครับผม คอแขวนเลยนะครับ หลังนี้เชเช โอ้โห กินดีดขึ้นมาบนนี่นะครับผมเนี่ย เกี่ยวเหยื่อไว้ไหมครับ ข้างหน้าครับผม อีกหนึ่งหลัง เขียดหายไปแล้วครับ ใส่ไว้ไหม โอ้โห ตายเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนไว้นะครับ ข้ามถนนมาอีกหนึ่งฝั่งนะครับ ฝั่งนี้เคยมาปักไปแล้วนะครับ EP แรกเลยนะครับ หลังแรกฝั่งนี้ เฮ้ย มีตัวติดครับผม นั่นไง นั่นไง ขันนวบๆ เลยครับนี่ นี่ นี่ มาแล้วครับ หนึ่งแต้มแรก ใช้เป็นเหยื่อเขียดไว้นะครับนู่น โอเค ถอดเลยนะครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ปลานาเรานี่ เป็นไซส์แว้นๆ นะครับ แต่ก็ได้อยู่ครับผม ถือว่ามีแต้มนะครับ เข้าข้างแก้มเลยครับผม อยู่ ติดถนนเลยนะครับผม โอเค เรียบร้อย หนึ่งแต้มครับ มาแล้ว โอเค มีแต้มมาแล้วนะครับ ก็รอบแรกๆ EP แรกนี่น้ำมันเยอะครับ เอ๊ะ อันนี้เอางอๆ โอ้โห โดนลากเข้าฝั่งครับนี่ ขันโค้งมาโน่นเลย โอ้ย ขันโค้งเลยครับ ตอนนี้เขาปล่อยน้ำลงคลองไปก่อนนะครับ เพราะว่าข้าวมันจมน้ำเยอะครับ เสียหาย โอเค เกือบโดนนะครับ หลังนี้เหยื่อหมดครับผม โดนตีกินเรียบร้อย ไปครับผม ฟ้าแลบแผลบๆ แต่ไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับ อันนี้ไว้ฝั่งนี้ โอ้โห เหลือแต่หัวครับผม เขียด โอเค เปลี่ยนครับ ตรงนี้ปักไว้สองหลังนะครับ เหยื่อเขียดทั้งนั้นเลย ไม่มีดิ้นไม่มีนวบเลยนะครับนี่ หนึ่งหลัง สองหลังนู่น เหยื่อหมดครับผม เอา เดี๋ยวใส่ไว้ไหม ปลาดังอยู่ในนะครับ ตะปองเดินคันกลางนะครับตอนนี้ เอ๊ะ คันนี้ โอ้โห พามาติดนี่ครับผม โอ้โห คันบิดหักเลย นี่นะครับ คันหักเลยครับ ไม่รู้ตัวอะไร งูหรือไง โอ้โห เล่นเอาคันหักเลยนะครับ ดึงเข้ามานี่นะครับ ที่รกๆ นี่ เดี๋ยวลองใส่ไว้นะครับ เขียดก็ยังไม่ตาย ตรงนี้สองหลังนะครับ ฝั่งนี้เงียบนิ่ง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหยื่อหายไปแล้วครับ เปลี่ยนครับผม แถวหน้าๆ นี่มันจะใส่เป็นไส้เดือนไว้นะครับ ก็หลายหลังอยู่ครับ ดูหลังนี้ก็เลย สายเฉยๆ นะครับ หมดเรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งนี้เหมือนกันแล้วมั้ง ฝั่งนี้ก็น่าจะไม่อยู่นะครับ นิ่งเลย โอเค เปลี่ยนเหยื่อไหมครับ ตรงไหนเว้ย ข้างหน้าครับ อุ้ย สายเฉยๆ ว่ะ โอ้ ขนาดไส้เดือนยังดึงกินพลาดไปโน่นนะครับนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเขียดทั้งหมดเลยนะครับ ไส้เดือนไม่ได้เอามานะครับผม ข้างหน้านี่หลังสุดท้ายนะครับ อุ้ย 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 อย่าดิ้นไวๆ อุ้ย นู่น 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 คันเดียว อุ้ย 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 โอ้ มีตัวครับ นี่ นวบ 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 นวบเลยครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับผม ใส่ไส้เดือนเอาไว้ด้วย โอ้ย อะไรวะ ปลาดุกไง โอ้ย ปลาดุกครับผม ปลาดุกครับ นี่ โอ้โห ดิ้นแรงจริงๆ นี่ ฝั่งนี้ที่ว่าน้ำท่วมแล้วข้าวไม่ขึ้นนะ ไม่มีแล้วครับ น้ำ เห็นดินขาวเพลงไปแล้ว เดี๋ยวมาเก็บกันนะครับ ปลาดุก ปลาดุกนา ปลาดุกนา ต้องมีสักตัวจนได้นะครับ แต่ละคลิปนี่ ปลาดุก แต่วันนี้ก็รู้สึกอุ่นใจนะครับ ที่ว่าเดินยามเบ็ดมานี่ เสียงปลาตีกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ยังมีเสียงให้ได้ลุ้นนะครับผม ไกลๆ ก็ยังดี เดี๋ยวมันก็เข้ามาหาเขียดเราเอง โอเค ได้สองแต้มแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเดินกลับไปแถวเดิมนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปักไปแยกอื่นเลย เผื่อมีตัวติดนะครับ ไป แต่รอบนี้ก็ได้ไปสองแล้วนะครับ ช่อนหนึ่งตัว ดุกหนึ่งตัวครับผม มานครับ เดินกลับมานะครับ หลังข้างหน้า โอ้โห ตีเขียดไว้โน่นเลยครับนู่น ยอดเข้าเลยนะครับนึกว่าโดนแล้วล่ะ โอเคครับผม หลังนี้มันโดนนะครับ นี่ไง โดนครับผม ไอ้ช่อนน้อย เต็มปาก ใส่เกลือครับรุ่นนี้ เอาไปก่อนนะครับผมแต้มที่3รอบแรก กินเขียดกันคือตัวใหญ่หมดนะครับผม เรียบร้อยครับ หลังนี้นะครับคนละฟังนี่อุ้ยโดนครับผม ว่าอยู่เขียดทำไมลอยแปลกๆช่อนปอกแป๊กอีกแล้ว ช่อนปอกอีกแล้ว ดูเบ็ดมัดปากเลย นี่ <laughs> สีแต้มนะครับผมเก็บก่อนนะครับ เรียบร้อย หลังนี้ก็โดนนะครับนี่ โอ้โหรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับปลาช่อนรุ่นนี้ทั้งนั้นนะครับนี่ ปอกปอกแป๊กๆครับ ทางกลับบ้าน ได้มาอีกหนึ่งตัวครับผมเก็บครับ ลมกันแรงนะครับตอนนี้ นี่นะครับผลงานครับผมรอบแรกนี่ ก็ทั้งหมด5ตัว5แต้มนะครับปลาดุก1ตัวปลาช่อน4ตัวครับผม ก็ถือว่ามานเลยนะครับ เดี๋ยวง่ายๆดึกๆค่อยไปอีกสักรอบนะครับ รอบ4 ทุ่มครับ โอ้โหฝนตกเลยนะครับผม ตอนแรกเหมือนจะงดไปแล้วออกมาปุ๊บตกแรงแย่เลย หลังแรก เขียดยังอยู่ครับผม ไม่รู้จะได้จะโดนหรือไม่นะครับรอบสอง หลังนี้เหยื่อจมน้ำหายไปแล้วครับผม เปลี่ยนไว้ครับ หลังนี้เป็นไง อุ้ยหลังนี้โดนครับผมนั่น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 ช่อนแว้นอีกแล้ว แว้นแว้นอีกแล้วครับ เป็นได้นะครับตรงนี้นี่สองรอบไม่ติดนี่ เหยื่อหมดนี่ ตัวแรกนะครับ โอ้ย โดดไปแล้วครับ โอ้ หลังนี้โดนครับผม โอ้ ตะกี้พลาด เดี๋ยวต้องเอาไปบนบก นี่ก็ติดมินๆ นะครับนะ ช่อนเหมือนเดิมครับ อันไง โอ้ ติดมินๆ จริงๆ ด้วยครับ โอ้ จะไม่ได้ตัวหรือไง โอ้โห ปล่อยไปสองแล้วนะครับ ไม่รู้อะไรกันนะกันนะ ตรงไหนเนาะ ข้างหน้า ยังอยู่ครับผม โอ้โห แรงขึ้นแล้วฝนอะ ฝั่งนี้ก็ยามมาหลายหลังแล้วนะครับ ไม่โดนตัวนะครับผม ส่วนมากก็จะเหยื่อหมดแล้วก็นี่แบบนี้นะครับ กินเหยื่อหมดแทบทุกหลังเลยนะครับ ฝั่งนี้นี่ ฝั่งแรกปล่อยไปสองตัว น่าจะยังไม่กี่หลังแล้วนะครับผม ไม่ได้ถ่ายมาเลยนะครับ นี่ โอ้ ตายไปแล้วมั้งนะ โอ้ ยังครับ หลังสุดท้ายตรงนู้นนะครับ ที่ได้ปลาดุกไปรอบแรกไง มีตัวโดนหรือไม่ เงียบเงียบนิ่งนิ่ง โอ้ ไม่โดนครับผม มีตัวกินอยู่เหมือนกัน โอเค ไป เดี๋ยวใส่เหยื่อแล้วก็เดินกลับไปดูอีกทีนะครับ อุ้ย หลังนี้ติดครับผม อุ้ย ติดต้นไม้ ติดกอหญ้า เอาไง ปล่อยอีกไหมแล้วมั้ง โอ้ ลื่นนะครับ ช่อนน้อยอีกแล้ว โอ้โห ปล่อยไปสองตัวนะครับ นี่ทานกลับมา จะกลับบ้านนะครับผม โดนอีกแล้ว โอ้โห เนี่ย ดินหลุด <laughs> ดีนะขึ้นมาบก นี่ โดนสามตัว เหลือครับตัวเดียว โอเค ครับผม นั่นก็เป็นผลงานเมื่อค่ำคืนนะครับ รอบแรกนี่ได้ดีเลย รอบสองเหมือนมาปล่อยปลานะครับ มาดูหลังแรกแล้วนะครับ เหยื่อหมดครับผมนี่ ติดดิบติดดีนะครับ บริเวณนี้นี่ เป็นทุ่งที่ติดคอกควายนะครับ หลังที่สองตรงหน้า เหยื่อหมดเหมือนกันครับ รอบเช้านี่ <laughs> น่าจะดิ้นหลุดหมดนะครับ หลังนี้ก็ไม่ติดครับรอบนี้ เมื่อคืนนี้ปล่อยนะครับนี่ <laughs> ข้างหน้าอีกหนึ่งหลังครับ โอ้โห เหยื่อแขวนไปโน่นนะครับ <laughs> เหยื่อแขวนไปเลย ดีดครับ หลังข้างหน้าเป็นยังไง โอ้โห แขวนเหมือนกันนะครับ เจไปเก็บยอกุ้งนะครับ ดักกุ้งไว้ในคลอง โอเคครับผม จะไปฝั่งโน้นต่อเลยนะครับ ไป หลังแรกติดถนนนี้เลยนะครับ เมื่อคืนนี้ได้ตัวนะครับ ตอนเช้าไม่มีครับ โอ้โห หลังนี้ พันกอข้าวนะครับ น่าจะดิ้นหลุดนะครับนี่ โอ้โห เสียดาย เดี๋ยวปักไว้ที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวขากลับออกมาทางเดิมอยู่แล้ว รอบเช้านี่จะได้ตัวได้แต้มมั่งหรือไม่เนาะ หลังหน้า โอ้โห เขียดเหลือแต่ซากครับนุ่น เก็บ ข้างหน้าสองหลังคู่นะครับ เอ๊ะ หลังโน้น โอ้โห ไม่น่าจะอยู่นะครับ พาไปติด อ๋อ ไม่มีตัวครับ ข้างหน้าครับ ข้างหน้ามันพันกอข้าวกอหญ้าไว้ อุ้ย มีตัวอยู่หรือไม่นะ อ๋อ อันที่หักอีกแล้ว เอ๊ะ ตัวอะไรมันกินนะครับนี่ โอ้โห กินเหมือนรอบนั่นเลย อ่ะ เดี๋ยวลงไปปลดนะครับ ข้างหน้าสองหลังคู่ครับ เขียดยังอยู่นะครับ อันโน้น อันนี้ดีดขึ้นฟ้าไปแล้ว เอ๊ะ หลังนี้แปลกๆ หลังนี้แปลกๆนะครับ พาเข้าข้างน่าจะไม่อยู่ละ โอ้โห พามาติดกอข้าวนะครับนี่ ฝั่งนี้ไม่โดนครับ เหยื่อหาย ยังอีกแค่สองหลังสุดท้ายนะครับ ไม่รู้จะมีผลงานหรือไม่ หลังนี้เหยื่อเขียดหมดไปแล้วครับ น้ำยุบลงหลายเลยนะครับ หลังสุดท้ายที่ได้ปลาดุกเมื่อค่ำคืนนะครับ ไม่มีดิ้นเลย เขียดหายครับผม โอเค เรียบร้อยครับ ช่วงเช้าไม่มีผลงานนะครับผม ฝั่งนี้ที่ว่าน้ำเต็มๆนะครับ ตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้ว เป็นนาผักบุ้งไปแล้วมั้ง โอเคครับผม ช่วงเช้านี้เราก็เก็บเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีผลงานนะครับ ก็มีได้แต่เมื่อค่ำคืนเท่านั้นเลยนะครับผม ก็ผลงานก็เป็นปลาไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาปีนี้ทั้งนั้นเลย หมายนี้ปลาก็ยังกินดังอยู่นะครับ ป๊อปๆแป๊บๆ ทุกทีดักเลาะตรงนู้นนะครับ ไม่ได้ดักเลาะไปนะครับ ตรงนู้นเป็นสระใหญ่ๆนะครับนะ โอเคครับ ไว้มาแก้มือวันหน้าวันหลังนะครับผม ก็เช้านี้ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านกันก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผม ไปครับ สวัสดีครับ